ทำเคาหยกง่ายๆกินเองที่บ้านนะคะ ซอยเลยค่ะเพื่อที่ว่าเวลาเราไปเคี่ยวอ่ะผักก็จะนิ่มอร่อยกินกับน้ำจิ้มเนี่ยเข้ากันมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกับแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นรายการแม่ติดคุกกิ้ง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 นะคะ วันนี้แม่อยากจะมานำเสนอหนึ่งเมนูที่มัน จะบอกว่าโบราณหรือไม่ก็สำหรับคนจีนอย่างแม่เนี่ยคนจีนแต้จิ๋วหรือไม่ก็เป็นเมนูที่หากินไม่ได้ตามท้องตลาด อาจจะหากินได้ในร้านอาหารบางประเภทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แม่จะทำเนี่ยมันเรียกว่าเมนูต้มเคาหยก เมนูเนี้ยมันเป็นของคนจีน จีนแต้จิ๋วเขาเรียกเคาหยก แล้วก็มีจีนแคะเขาเรียกว่าห่ำโช้ยกลคำว่าห่ำโช้ยก็คือผักกาดแห้ง และคำว่ากลก็คือหมู วัตถุดิบของตัวเคาหยกเนี่ยมันจะมีผักกาดตากแห้ง เราได้มาจากตอนที่ mama เขาไปถ่ายที่ท่ามะกา มีผักกาดแห้งใช้กัวเนี้ยที่เขาเป็นสูตรโบราณ ถ้าใครสนใจนี่สั่งซื้อได้นะคะ มีหมู3ชั้น เครื่องปรุงต่างๆ ก็พวกซีอิ๊ว น้ำมันหอยน้ำตาล ซอส แล้วก็น้ำมัน แล้วก็กระเทียมแค่นี้ในส่วนที่จะมาทำผัก แล้วก็มีส่วนที่ทำน้ำจิ้มก็คือพริกแดง แล้วก็น้ำส้มสายชูหมัก แล้วก็กระเทียมเกลือแค่นี้ค่ะ วิธีการทำเนี่ยเราจะต้องเอาผักตากแห้ง แบบหมักเกลือนี่คือตอนทำเนี่ยข้อควรระวังเยอะเลย เพราะตอนล้างเนี่ยจะลำบากมากต้องล้างออกไปซะจนเราชิมแล้วผักมันจืดอะถึงจะมาทำได้ เพราะไม่งั้นแม่ เคยทำแล้วแบบว่าล้างไม่ทั่วไม่ถึงเอามาทำเนี่ยความเค็มมันจะอยู่มากเลยนะคะอันนี้พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องแช่เขาข้ามคืน แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมผักเลย แช่น้ำไว้ค้างคืนเพื่อให้มันนิ่มขึ้นมาจะเป็นแบบนี้เลย ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราพร้อมที่จะเอาเขามาปรุงเป็นอาหารได้แล้วพอถึงขั้นตอนนี้เราก็จะมาหั่นแบบที่เรียกว่าซอยเลยค่ะ ซอยให้เขาเป็นแบบเส้นเล็กๆเพื่อที่ว่าเวลาเราไปเคี่ยวอ่ะมันก็จะได้นิ่มนิ่มง่ายหน่อยไม่ต้องใช้เวลาเยอะซอยไปให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเป็นประมาณนี้เลยนะคะตัวหมู3ชั้นเนี่ยเราจะต้องหั่นเขาเป็นชิ้น แต่หมูที่ได้มานี่เป็นหมู5ชั้นนะคะเขาจะมีความเป็นเนื้อมากกว่าไงเนื้อมากกว่ามันจะประมาณนี้ค่ะเราดูปริมาณผักกับปริมาณหมูแล้วแต่คนกินหมูเยอะก็ใส่หมูเยอะใส่ผักน้อยได้คือขั้นตอนนี้จะจบตรงนี้ แล้วก็กระเทียมเราก็จะไปตบกระเทียมมาเพื่อสำหรับรอผัด แค่ให้มันแตกให้มันมีกลิ่นหอมออกมาแค่นั้นเอง พอได้เครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผักเนี่ยลงไปผัดกับกระเทียม พอกระทะร้อนผัดกระเทียมให้มันหอม ไม่ต้องถึงกับให้กระเทียมเจียวกรอบนะคะ เพราะว่าให้กระเทียมหอมน้ำมันร้อนแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะใส่ผักลงมาผัดให้หมด ผัดผัดผัดไปให้มัน มีกลิ่นหอมของผักขึ้นมาอันนี้ก็คือผัดมันไปก่อนให้ผักหอมเลย
ผัดนานไหมคะแม่
ก็สักประมาณหนึ่งเราก็อันนี้หมูเราใส่เตรียมมาในนี้ก็ได้ใส่แบบรองก้นเขาเพราะว่าเราลงไปตุ๋นเขาหมูอยู่ข้างล่างมันจะได้ตุ๋นหมูไปก่อนแต่ตอนนี้เราก็จะผัดรอผัดไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้เราจะปรุงไปด้วยเลยก็ได้นะถ้าเผื่อตอนไปต้มเนี่ยเรายังไม่พอใจตรงรสชาติเราอาจจะเติมได้น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสได้เลยตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงผักตอนที่ก่อนผัดกับไม่ผัดนี่เราก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเราผัดไปเนี่ยมันจะแห้งไปประมาณหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเราผัดพอใจที่เราได้ที่เท่านี้คือตัวผักเนี่ยมันจะแห้งขึ้นมาประมาณหนึ่งเราจะต้องย้ายเขาลงหม้อละ เทลงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำจะมาต้มเคี่ยวเขาเติมน้ำให้ท่วมผัก ก็ต้มเคี่ยวเราก็จะตั้งไว้ตอนนี้คือเราเปิดไฟแรงได้เพื่อให้มันเดือดแต่พอเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หรี่ไฟเพื่อที่จะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆคือขั้นตอนที่เราเคี่ยวให้เขายุบตัวแล้วนะเราก็ชิมดูว่ารสชาติตอนนี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคก็สามารถปรุงได้หรือตอนนี้จะชิมเลยก็ได้ว่ารสชาติเขาโอเคไหม โอเคจืด แต่เราก็อาจจะปรุงเท่าที่ลงไปนี่ก่อนนะซีอิ๊วค่ะแล้วก็ น้ำตาลนิดนึง ตอนนี้เคี่ยวไปก่อนพอเห็นมันเดือดขนาดนี้แล้วเราหรี่ไฟเลยไฟอ่อนๆนะคะจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยุบตัวแล้วน้ำมันจะงวดลงไปอีกหน่อยนึงเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะเคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณ2ชั่วโมงการเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องไปคนเขาเลยเราก็จะได้หมูเป็นก้อนสวยตอนขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนนี้เราก็จะพักไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จะมาทำน้ำจิ้มเพื่อจะกินคู่กับเมนูนี้นะคะเราจะทำน้ำจิ้มโดยใช้พริกแดงกับกระเทียมก็ใส่ไปได้เลยเป็นน้ำจิ้มเรา เอาละเอียดเลยโอ้ยออกกำลังกายปรุงเกลือไปเลยน้ำตาลด้วยน้ำตาลนิดนึงใส่น้ำส้มให้ท่วมอ่ะอันนี้น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะจะมีความเป็นแบบเปรี้ยวนำนิดนึงคือปรุงตามใจชอบว่าอยากได้เค็มหวานแต่เขาควรที่จะมีความเปรี้ยวนำมาก่อนอันนี้เริ่มได้ไม่ใช่เริ่มได้ที่ได้กินแล้วค่ะสังเกตจากผักว่ามันเละขนาดนี้มันเละแล้วคือมันจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเคาหยกของแม่นี่อันนี้ก็คือเป็นสูตรของที่บ้านเลยนะคะมาเรามาชิมกันเลยดูซิมันจะเป็นยังไง เนื้อเด้งดึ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 ง อันนี้ก็คือหมูนี่คือแม่หั่นหนาไงพอแม่หั่นหนานี่หมูมันจะไม่เละพอไม่เละปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนี่มีผักด้วยแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยเผ็ดแน่ อ้าว หมูนุ่มตัวผักนี่เขาจะนิ่มเลยอร่อย โอเคได้แต่อื้อเลยนะคะผักกับหมูที่ต้มมาเนี่ยหมูนี่ก็จะนิ่มหนังนิ่มเนื้อก็อาจจะยังมีความเป็นเนื้อแข็งนิดนึงแล้วก็ผักก็จะนิ่มอร่อยกินกับน้ำจิ้มเนี่ยเข้ากันมากเลยเพราะฉะนั้นแม่บอกว่าถ้าเผื่อสูตรนี้นะคะใครอยากทำตามนะคะก็ทำได้เลยคือมันไม่มีความยุ่งยากแต่มันอาจจะใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเองแม่ขอนำเสนอนะคะอันนี้ก็คือเป็นเมนูเคาหยกหรือที่เขาคนแคะเขาเรียกห่ำช่วยกลอันนี้ถ้าเผื่อคนที่สนใจทำตามนี่ทำตามได้เลยนะคะแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้แม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ